มาครับวันนี้ก็
เดี๋ยวสวัสดี ยังไง
ครับ
ดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาเป็นมือจุดนะครับพอดีเมื่อวานนะครับก็เป็น
มีโอกาสได้ถ่าย
แมนครับ
วิธีการเฮ็ด
เมื่อวานนี่เป็นขั้นตอนตั้งแต่สุมหัวนะครับเหลือแต่ผสมเจียนะครับประเทศให้เบิ้งนะครับเมื่อวานเพราะว่ามันค่ำๆนะครับ
เดี๋ยวเอาเอาไว้ อี พี หน้านะครับ
ครับผม
เอาไว้ อี พี หน้าเดี๋ยวเราผสมเจียให้เบิ่ง
ครับวันนี้ก็ มาจุดนะครับเดี๋ยวต่อไปก็เป็นการ ล้างหูนะครับ
ครับผม เดี๋ยวไปติดตามชมครับผม
ล้างหูตัวนี้ก็ บ่ได้ ล้างบ่ได้ใช้น้ำหลายนะครับเพราะว่าเป็นสูตรที่บ่บ่ค่อยมักน้ำปานใดนะครับตัวนี้นะครับ
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราให้เบิ่งใกล้ๆนะครับ อันนี้เขาใส่น้ำธรรมดาป่ะครับ
แม่นครับน้ำธรรมดาครับน้ำเปล่านี่นะครับ
ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศ <coughs> ประมาณเจ็ดโมงเช้านะครับ
ป่า
ฟ้ากำลังสิเปิด แดดกำลังขึ้นครับ บรรยากาศ ท้องทุ่งครับ ยามเช้าๆอยู่บ้านเฮา <coughs> เสียงรถไถครับ ไปไร่ไปนากันครับยามเช้า บรรยากาศบ้านๆ เฮาเบิ่งขั้นตอน การล้างบั้งไฟนะครับ
จุ่มน้ำแค่สองเทื่อนะครับแล้วก็ขัดออกเลยนะครับ
ครับผมนี่เฮากระลางแล้วแล้วครับต่อไปเป็นขั้นตอนยังครับ
ตอนเงี้ยต่อนะครับ
ครับผมเนี่ยต่อนะครับ ตอนนี้เฮาใส่เป็น สายไฟหน่อยนะครับ
แมนครับสายสัญญาณโทรศัพท์นะครับอันนี้สาย แปดก็หยุดไร้มืออยู่ครับลุง
ครับผม
วิทย์ท่านจบครับวิทย์ยังเรียนอยู่ครับ โอ้คงวิทย์เรียนอีกสามปีนะครับ สมุทรปราการครับ แมนวิทย์กลับมาแต่ อันสงกรานต์เลยครับท่านในเมื่ออยู่
เนี่ยต่อแล้วเราก็เอาผ้ายัดไว้นะครับ
แมนครับกันต่อถีบนะครับ
ครับผมหลังจากเข้าแย่ต่อแล้วนะครับก็เอา ขึ้นฐานเนาะครับ ขั้นตอนการตกแต่งในฐานพร้อมจูดนะครับ หลังจากเข้ามัดแล้วแล้วแล้วนะครับเดี๋ยวเข้ามาเบิ่งกัน เตรียมหม้อแบตช็อตบั้งไฟกันนะครับ วิธี ช็อตห้องกันง่ายครับใส่หม้อแบตรถมอเตอร์ไซค์นะครับ นี่ ปลดจากไหนเนาะสั่ง นี่ครับ ครับผม นี่นะครับเป็นหม้อแบตช็อตเฮา เดี๋ยวเราเบิ่งตอนช็อตเลยนะครับ ครับผม เรามาชมกันนะครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จงโชคดีนะครับ สาม สองหนึ่งไป โอ้เข้าขี้ฝาเลยครับ โอ้ ไหล <laughs> ติดเรียบร้อยครับบ่หูว่ากล่องเห็นบ่นะครับมันเหลือมแห้ง เบาดีครับเบาดี โอ้ยบ่หูว่ากล่องแนมเห็นบ่เนาะครับ แสงมันแย่งแห้ง หัวอยากจมเลยนะครับบั้งไฟหัวอยากจมเลยน้อยนึง โอ้เบาดีเว้ย
เอาดีครับคุณครับ
บ่สูงมาไหนนะครับ
ศีรษะบ่สูงมันไดครับย่อยครับ ไปกับเบาครับไปไกลครับบั้งไฟครับ ผลนะครับ ไปลำๆเลยครับ
ไป
บั้งไฟสดนะครับจ่อมือเช้านี้นะครับ
จอละจูดเลยนะครับ
ผลนะครับ สายไฟสองเส้นรางนะครับ
ไปไหม
ยังบ่ถึงครับยังบ่ถึงยังอยู่ไกลเติบเลยครับ ลดระดับลงมานะครับสายใหม่นะครับ จังหวะสุดท้าย
วีด
วี ตึม
ตุ่ม เวลา เดี๋ยวแจ้งครับ <laughs> โอเคครับผม <laughs> สำหรับมื้อนี้ครับผมจุดบั้งไฟให้เบิ่งนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเฮาสิได้ขึ้นเป็น ขั้นตอนให้เบิ่งเป็น อี พี ต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe มาด้วยครับขอบคุณครับ